เทคโนโลยีอวกาศ หมายถึง เทคโนโลยีที่ใช้ในการสำรวจอวกาศหรือศึกษาโลกของเราจากอวกาศ รวมทั้งการศึกษาปรากฏการณ์ต่างๆในเอกภพ โดยหนึ่งในเทคโนโลยีอวกาศก็คือกล้องโทรทรรศน์ กล้องโทรทรรศน์นั้นแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ กล้องโทรทรรศน์ชนิดหักเหแสง และกล้องโทรทรรศน์ชนิดสะท้อนแสง หลักการทำงานของกล้องโทรทรรศน์นี้ ชนิดหักเหแสง แสงจากวัตถุที่สังเกตจะผ่านเลนส์ใกล้วัตถุ และรวมแสงไปยังจุดโฟกัส แสงจะผ่านเลนส์ใกล้ตา ซึ่งภาพที่มองเห็นจะเป็นภาพเสมือนหัวกลับและกลับซ้ายกลับขวา ข้อดี 1 เป็นกล้องพื้นฐานที่สร้างได้ไม่ยากนัก 2 โดยทั่วไปจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางน้อยๆ จึงมีน้ำหนักเบา ข้อเสีย 1 เนื่องจากมีเส้นผ่านศูนย์กลางน้อย ทำให้ปริมาณการรับแสงน้อย ไม่เหมาะใช้ดูวัตถุไกลๆ อย่างกาแล็กซีและเนบิวลา 2 ใช้เลนส์เป็นตัวหักเหแสง ทำให้เกิดการคลาดสีได้หากใช้เลนส์คุณภาพไม่พอ จึงต้องมีการใช้เลนส์หลายชิ้นประกอบทำให้มีราคาสูง 3. ภาพที่ได้จากกล้องแบบหักเหแสงจะทำให้ภาพหัวกลับ และกลับซ้ายกลับขวา คืออ่านตัวหนังสือไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นกล้องแบบนี้จะต้องมี ไดโกนอลพริซึมเพื่อช่วยแก้ไขภาพ ซึ่งกล้องโทรทรรศน์ชนิดหักเหแสงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอยู่ที่หอดูดาวเยอร์กีสในรัฐวิสคอนซิน ประเทศสหรัฐอเมริกา ส่วนกล้องโทรทรรศน์ชนิด ท้อนแสง มีหลักการทำงานคือ แสงจากวัตถุที่สังเกตเดินทางมารวมกับแสงที่กระจกพาราโบลา หรือที่เราเรียกกันว่ากระจกเว้า และกระจกเว้าจะทำการรวมแสงไปยังกระจกทุติยภูมิ ซึ่งเป็นกระจกเงาราบ ที่ทำมุมรับแสงจากกระจกเว้าได้หมด และกระจกเงาราบก็ทำการสะท้อนไปยังเลนส์ใกล้ตา โดยภาพที่เห็นจะเป็นภาพเสมือนหัวตั้ง ขนาดขยาย โดยกล้องโทรทรรศน์ชนิดสะท้อนแสง มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไป ข้อดีคือ 1. ใช้กระจกเว้าเป็นตัวรวมแสง ทำให้สามารถสร้างขนาดใหญ่มากๆได้ ซึ่งจะมีราคาถูกกว่าเลนส์ที่มีขนาดเท่ากัน 2. โดยทั่วไปกล้องชนิดนี้จะมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 5-6 นิ้วขึ้นไป ทำให้มีการรวมแสงได้มาก เหมาะที่จะใช้สังเกตวัตถุระยะไกลๆ เช่น กาแล็กซี เนบิวลา เพราะมีความเข้มแสงน้อยมาก 3. ภาพที่ได้จากกล้องแบบสะท้อนแสงจะไม่กลับภาพซ้ายขวาเหมือนกล้องแบบหักเหแสง แต่การมองภาพจะหัวกลับบ้าง ขึ้นอยู่กับลักษณะการมองจากกล้อง เพราะเป็นการมองที่หัวกล้องไม่ใช่ท้ายกล้อง เหมือนกล้องแบบหักเหแสง ข้อเสีย 1. การสร้างนั้นยุ่งยากซับซ้อนมาก 2. มีกระจกบานที่สองสะท้อนภาพอยู่กลางลำกล้อง ทำให้กีดขวางทางเดินของแสง หากเส้นผ่านศูนย์กลางกล้องเล็กมากๆ ดังนั้น กล้องแบบสะท้อนแสงนี้จะมักมีขนาดใหญ่ตั้งแต่ 4.5 นิ้วขึ้นไป โดยกล้องโทรทรรศน์ชนิดสะท้อนแสงที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่ที่เมืองฮาวาย กล้องที่อยู่ในวิดีโอมีชื่อเรียกว่ากล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล ซึ่งเป็นกล้องโทรทรรศน์ชนิดสะท้อนแสง จะเห็นว่าแผงข้างเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ด้วย เพราะเหตุใดจึงนำกล้องโทรทรรศน์ออกนอกโลก ก็เพราะว่าการสังเกตดาวผ่านกล้องโทรทรรศน์ที่อยู่บนโลกบางครั้งในวันไหนที่มีฝนตก อากาศไม่ดี ท้องฟ้าขมุกขมัว เมื่อใช้กล้องโทรทรรศน์สังเกตดาว ก็จะทำให้สังเกตได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นการที่เราส่งกล้องโทรทรรศน์อวกาศไปยังนอกโลก จึงทำให้ตัดปัญหาของการมองเห็นไม่ชัด จากเรื่องสภาพอากาศบนโลก จึงทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น ที่จะนำวัตถุต่างๆที่อยู่ในโลกออกจากโลกไปสู่อวกาศได้ ระหว่างวัตถุต่างๆกับโลกก็จะมีแรงดึงดูดระหว่างมวล แต่ดาวเทียมต้องออกไปนอกโลก แล้วทำอย่างไรจึงจะออกไปได้ล่ะ จึงมีการคิดค้นจนพบสิ่งที่เรียกว่า ความเร็วหลุดพ้น จะทำให้วัตถุออกไปนอกโลกได้ ซึ่งความเร็วหลุดพ้นมีค่าอยู่ที่ประมาณ 11.2 กิโลเมตรต่อวินาที โดยมีดาวเทียมดวงแรกของโลก ที่สามารถออกไปยังอวกาศได้ ชื่อว่าดาวเทียมสปุตนิก เป็นของชาวรัสเซีย ถ้าดูขนาดของดาวเทียมจากวิดีโอก็จะเห็นว่าขนาดไม่ได้ใหญ่โตมาก เป็นดาวเทียมจากเป็นยุคแรกที่มีการทำดาวเทียมถึงแม้จะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็สามารถนำออกนอกโลกได้สำเร็จ จรวดมีวิวัฒนาการมาตั้งแต่สมัยโบราณ พบว่าในอดีตมีเครื่องจักรที่เรียกว่า แอโอลิไพล์ ทำงานโดยอาศัยหลักการพ่นของไอน้ำ จึงเป็นที่มาทำให้เกิดการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ หรือที่ในประเทศจีนมีนักปราชญ์ท่านหนึ่ง ชื่อว่านหู เขาได้ผลิตเก้าอี้ที่ติดจรวดจำนวน 47 ลูก โดยรอบ และทำการทดลองขึ้นไปบนชั้นอวกาศ แต่หลังจากที่ทดลองในวันนั้น ก็ไม่มีใครพบเห็นว่านหูอีกเลย แต่ก็ถือว่าว่านหูประสบความสำเร็จในการนำวัตถุขึ้นไปบนฟ้า ประเทศไทยก็มีวิวัฒนาการของจรวดเช่นกัน ก็คือบั้งไฟ โดยมีภูมิปัญญาของชาวบ้าน โดยการใช้กำมะถันผสมดินประสิว และถ่านไม้เนื้ออ่อน เป็นเชื้อเพลิงให้บั้งไฟขึ้นไปบนฟ้าได้ วิวัฒนาการก็มีมาเรื่อยๆ จนมีนักดาราศาสตร์สองท่าน คือ สไตออฟกี้ ชาวรัสเซีย กับโรเบิร์ต กอดดาร์ด เป็นชาวอเมริกา หรือมิสเตอร์บราวน์ นำความรู้มาต่อยอดจนทำให้เราสามารถขนส่งวัตถุต่างๆออกไปสู่นอกโลกได้ ในภาพจะเห็นได้ว่าการขนส่งวัตถุออกไปนอกโลกนั้น ส่วนใหญ่จะส่งขึ้นไปในแนวดิ่ง ที่ทำมุมตั้งฉากกับโลกของเรา เนื่องจากเป็นระยะทางที่สั้นที่สุด หลังจากนั้นการออกแบบก็คือ มีการออกแบบให้เชื้อเพลิงสามารถสลัดออกมาได้ ที่ทำให้สลัดออกไปได้ เพราะยิ่งถ้าเกิดน้ำหนักมาก มวลมาก พลังงานที่ใช้ก็จะเยอะตามไปด้วย ก็เลยต้องมีการสลัดเชื้อเพลิงออกจากตัวยานอวกาศเป็นท่อนๆ เราสามารถ ใช้ดาวเทียมสำรวจสภาพภูมิประเทศหรือสำรวจทรัพยากรต่างๆได้ เช่น ดาวเทียมทีออส สามารถสำรวจทรัพยากรธรรมชาติได้ บริเวณไหนเป็นป่าไม้หรือบริเวณไหนเป็นทะเล สามารถดูลักษณะอุณหภูมิของโลกว่าบริเวณไหนร้อนหรือบริเวณไหนเย็น หรือใช้ในการสื่อสารด้วย เหล่านี้ก็ล้วนเป็นประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศทั้งสิ้น ปัจจุบันมีสถานีอวกาศที่อยู่นอกโลก โดยต้องส่งคนขึ้นไปวิจัยศึกษาเกี่ยวกับดาราศาสตร์ ก็จะเห็นได้ว่า คนที่จะขึ้นไปต้องมีการฝึก ร่างกายก่อนเนื่องจากสภาพอากาศที่อยู่นอกโลกกับในโลกไม่เหมือนกัน โดยสำหรับคนที่ได้ขึ้นไป ขณะที่อยู่ในสถานีอวกาศ ก็จะต้องมีการออกกำลังกายด้วย ไม่งั้นแขนขาก็จะลีบ คือไม่มีแรง อาจจะออกไปวิจัยไปซ่อมแซมเครื่องบางอย่าง หรือต้องส่งคนออกไป ศึกษานอกสถานีอวกาศครับ